แมปแมปเนี้ยกับแมปที่แล้วอันไหนมันน่ากลัวกว่ากันหรอ
อ่าถามว่าแบบไหนน่ากลัวกว่ากันแบบนี้ค่ะแบบนี้น่ากลัวกว่า
มันมันมัน
ทีนี้กดตรงนี้นะคะ
มัน มันมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกเนาะใช่ไหมเนาะไม่ไม่ไม่
ครับ
I'm ready
นะ
อุ้ย
มันเอ้ย
พร้อมไหม
แล้วถ้าเราตอบว่าไม่ล่ะ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมก็ไปกันเลยค่ะ
นี่กูบอกว่าไม่
นายตามดิ
อ้าว เฮ้ยแต่แมปมันดูไม่น่ากลัวนะ ไม่น่ากลัวกับผีดิ
อุ้ย
ไม่น่ากลัวกับผีดิ เออบีบบีบให้ตายไปเลยได้ <laughs> บีบ เธอพูดได้หน่อยสิ อย่า leave me alone ไม่ก็เห็นเพียบเลย เดี๋ยว เออ เธอเราพักกันสักเดี๋ยวไม่ได้เหรอเธอ เธอ เราเราขอถามสารทุกข์สุขดิบเขาก่อนได้เปล่าวะเธอแล้วก็เราค่อยไปต่อเธอ
ไปแล้วไปต่อแล้ว
เธอนายนายที่นั่งคุกเข่าอยู่นั่นน่ะ เราหวังว่านายจะดีกับเรานะนาย นายจะลุกขึ้นมาไหมนายคิ้วนั่งลงนายนั่งแบบเนี้ยนายเข้าใจป่ะนายนั่งเงี้ย แล้วนายมองอะไรอ่ะ
เอาไปแล้วไปเล่นกัน
นายมองอะไรอะ
ผมกลัวที่มันเป็นคนแบบไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมองกูดูดิว่ะ
จะ
ขอก็ก็ขอก๊อปอวตารผู้ชายคุณได้ไหมอ่ะตัวนี้มันสว่างไปอ่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่บ่าวเขามองเราอะ
ขอบคุณค่ะ
เขามองเขามองเรา
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ลุกขึ้นหมดเลยเหรอแก แกทีละตัวก็ได้นะ
ไปแล้วพายุเร็วเร็ว
เรา เรามาดีนะแกอย่างน้อยแกก็ก็รักเรารักเราเหมือนในแบบที่แล้วใช่ไหมอะ
เฮีย ตกใจ
ฮะฮะ เฮ้ยพ่อ
โอ้ จิก ทำไมอ่ะโอ้โหเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ผมแค่คิดถึงพ่อ
ไม่บอกเลยอ่ะไม่ว่าจะมี jump scare อะคุณปิงปอง
เอ้า
พิงแลนด์พิงแลนด์ปิงปองอะไร
เราไม่รู้
ไม่ไหว ไม่ไหว
<laughs> เราขอนั่งอยู่กับ ถอดหูฟังแล้ว ถอดหูฟังแล้ว กูถอดหูฟังแล้วกูถอดหูฟังแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถอด
<laughs> กูไม่ใส่ อะไรเหรอ ดับเบิลยู ดี เค เอส บริษัทงั้นเหรอ ไม่ได้ยินว่ะ
อุ้ยเกือบแล้วคิดว่าอยู่คนเดียว อันนี้อะไรอ่ะ
ว่าไงนะเธออยากได้จังหวะเหรอเราสามารถตีกลองให้เธอได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราไม่อยากนั่งกับเธอเราไม่นั่ง
นั่งไปเถอะแล้วนั่งเก้าอี้แล้วทุกคน
Hospital โรงพยาบาล Pick pick up the phone
ทีนี้เห็นโทรศัพท์ตรงนี้ไหมคะ
อุ๊ย โซนี่ซัมซุงยังไม่เจ๊งอีกเหรอเนี่ย
ห้ามทิ้งเด็ดขาดห้ามทิ้งโทรศัพท์เครื่องนี้เด็ดขาด
ถ้าถ้าถ้าทิ้งจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันจะมืดมาก
อุ๊ยโซนี่เราเพิ่งรู้ว่าเธอมีมือมีไฟฉายก็เขา ใครใครโทรมา เนี่ยเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ว่าเราได้ยินขอเราฟังไม่ชัด
ไปเถอะ
เขาบอกว่าเขาจะออกไปจากที่นี่แล้วสักอย่างอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เธอเราเรามาเก็บเรามาหยุดกันก่อนไหมเราเก็บกวาดที่นี่ให้สะอาดกันก่อนไหมเราค่อยเข้ามาอีกรอบอ่ะ
เธอสองคนอ่ะต้องเดินนำเราด้วยนะไปเดินเดินนำไปแล้ว
ไม่เว้ยเราเราหน้าตัวเมียพอเธอเราหน้าตัวเมียพอ
ไปเดินนำไป
อืมขอหอมแก้มก่อนทีหนึ่งค่อยไปได้ไหมแม่
มามาอ้อไปเลยเดินไปได้แล้ว
โอ้โหมันยัดเยียด เฮ้ย เราว่าเรารู้แล้วทำไมสาเหตุที่อยู่ๆเธอก็ให้เราเดินนำ
แล้วเดินไปแล้ว
เรารู้แล้วเธอว่าทำไมอยู่ๆเธอให้เราเดินนำ
ไม่ไม่มีอะไรจริงๆแต่เราเดินนำมาหลายเกมแล้ว
และนั่นคืออะไรอ่ะเธอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮาคุนามาทาตา
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งข้างหลังข้างหลังวิ่งแล้ววิ่ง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 
วิ่งอะไร
ไม่มีอะไรหรอกหลอกให้วิ่งเฉยๆ
ฮาคุนามาทาท่าเธอ
เป็นคำพูดที่แสนชูใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเดินไปแล้ว
ใคร ใครใครมาสตาร์ทเครื่องอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้อ่ะมันต้องไม่ใช่อย่างนี้เธอ
เดินไป เดินไปเดินเดินเดิน
เธอเธอ เราเราเรายอมรับก็ได้ว่าว่าว่าครั้งนี้เรากลัวจริงเธอเธอเรากลัวมากๆเลยครั้งเนี้ย
มันไม่น่ากลัวเธอเดินมาเห็นไหมตัวเธอออกจะสวยมันมีแสงสีรุ้งด้วยไม่เห็นน่ากลัวเลย
แต่แต่มันไม่ฉายให้เห็นอะไรทั้งสิ้นเธอมันโคตรมืดตึ๊บเลย
ไปแล้วเดินไป
อุ้ยแสงสีแดงหยาดน้ำแดงอ่ะเธอ เรารู้จักแต่หยาดสีลูกเพิ่งรู้จักหยาดน้ำแดง น้ำน้ำท่อมได้ไหมอ่ะ
เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นไหม
โอเคเราเราจะ believe in เธอนะเธอเราจะไว้ใจเธอแบบสุดขั้วหัวใจเคปะ ไม่มีอะไรก็เฮี้ยแล้วเธอ หัวเราะทำไม นายจะเอาไงกับเรา เฮ้ย ไม่ไม่มัน not like that not like this
แล้วพายุถ้าไม่เดินไปมันจะไม่หายไปนะ
เออปายุ เธอเราเราเรามีสิ่งหนึ่งนะเราขอปลอบพายุนายกลัวปะพายุเราถามตรงๆพายุ
เดินดีๆหันหน้าเดินไป
พายุนายกลัวป่ะนายกลัวป่ะ ตอบเรามาก่อน
ยิ่งหันหลังเดินเนี่ยยิ่งน่ากลัวนะ
ตอบเรามาก่อนพายุ เราเรามีคติประจำใจนะ คือ
พายุหันหลังเดินน่ากลัวกว่านะ
คือ <laughs> คือไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่านายกไทย เธอเราเจอพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วเธอ
อ่ะเร็วเดินไปเลยไม่มีอะไรหรอก
โยกหัวเป็นโค้ดล็อกเลยเธอ เอาไอ้เหี้ยทางหาย เราขอโทษที่หยาบคายแต่เราไม่ไหวจริงๆอะเธอเราสติจะหลุดเรือแล้วอะเธอ เธอเราขอพักสักเดี๋ยวได้ปะเราแบบเราหิวข้าวอะเธอเราขอข้าวกล่องมาด้วย
เดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็จบแล้ว
ไหนบอกว่านานไง เฮ้ยเขาเจออะไรอะนายเจออะไรบอกเรามาก่อน
เชี่ย
บอกเรามาก่อนเจออะไร บอกเรามาก่อน
ไม่ไม่ ไม่
บอกเรามาก่อนนายเจออะไร
โอ้ พายุ
นายเจออะไรอะ นายเจออะไรบอกเล่าให้เราฟัง
นายอยากเจอเหมือนเราไหมเพื่อน
เราเรารอก็ได้นาย นายมาให้กำลังใจเราทีดีนาย
นายลองนายลองไปสิเพื่อนเร็ว
ตรงไหนอะตรงเนี้ยหรอ
เออนายต้องไปดิ
เราก้าวขาไม่ออกอะไอ้เหี้ยโว้มาดิสู้เปล่า เอา แป๊บนะขอขอขอเราทวนความจำมาแป๊บหนึ่งได้ปะ แป๊บนะคือคือเมื่อกี้เจ๊แกแกุ
โอ้ พาย
เจ๊แกวิ่งมาใช่ปะ
หืม
แล้วเราท้าเจ๊แกแล้วเจ๊แกก็วิ่งวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ไอ้แล้วถ้าพายุเล่นผ่านด่านนี้เราจะจุบทีหนึ่ง
มัน ถุยเหอะ คำจูบคำจูบเธอมันไม่มันล่อลวงเราไม่ได้หรอก เฮ้ยใครไอไม่รู้อ่ะ อีดอก
เฮ้ย
อ้วกก็อ้วกดิ จะมาอ้วกอะไรที่นี่อ้วกที่ห้องน้ำก็ได้อีฟาเวอร์
พายุ
เมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
อีฟาเวอร์
มีซี่ ทำไมจะไม่มีอ่ะอุ้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาไอ้เกินเอ้ยเอ้ย
โอ้โห ไม่
เราเราเราตั้งมือถือไว้ได้แหละส่องไฟฉายไว้ไงเราหันหลังกลับเลย
ไม่เอาแล้ว
เราต้องเดินไปทางไหนต่ออะเราก้าวขาไปไม่ออกแล้ว
เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยๆหรอ ยังยังยังเดินไม่พอใจเธออีกเหรอ เรายังเดินกันไม่พอใจอีกเหรอเธอเห็นเห็นสีแดงๆนั่นไหมอ่ะมันแสดงถึงความอันตรายนะเธอ เธอยังคงดึงดังจะเดินต่อไปเลย
มีตัวอะไรไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไรดังเอียด You have to go back ต้องกลับไปเหรอ
เราต้องเดินกลับไปอ่ะนายดูดิ
แล้วถ้ากูไม่กลับล่ะ ข้างหน้าข้างหลังมีอะไรอ่ะ ข้างหลังมีลูกบิดประตู
อุ้ยเหี้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อืมอืม
เฮ้ย
ว้าว
พ่อเป็นตุ๊กแกเหรอ อะไรอ่ะจิ้งจกยังเรียกพ่อวะ พ่อแม่จิ้งจกเอ้ย เจ๊เป็นหอบหืดเจ๊ก็กินยาสิ เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งเราไป อย่าเพิ่งทิ้งกู รอด้วย รอด้วยอย่าทิ้งเรา ไอ้พายุมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วอะ
ไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้
รออะไร มันถอยหลังเข้า อุ้ยเธอตัวเหี้ย ตัวอะไรเออรู้แต่มันไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
เอ้ยนายที่มัน Silent Hill นี่นาย เอ้ยขามันขยับ
อุ้ย
เอ้ย พายุนายคิดแบบเราป่ะ นายคิดแบบเราป่ะพายุ ตอบเราทีว่าเราคิดเหมือนกัน
อุ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้วอย่ากลับมานะเว้ย
แบตโทรศัพท์หมดแล้วอ่ะ
อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไม่นะขอค่ะขอร้องกลับไปเถอะขอร้องกลับไปเถอะขอร้องกลับไปเถอะ อย่าเข้ามาเราถอดหูฟังจริงด้วย อย่านะ เราถอดหูฟังเนี่ย เฮ้ยมืด
อิว จบแล้วเหรอ
เฮ้ยโอเคเราใส่หูฟังต่อนะเราใส่หูฟังเฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเธอมือถือมือถือเราหายไป เธอ
โอเคค่ะไฟฉายหายไปแล้วทิ้งไฟฉายได้เลย
ไม่เธอเราเราลืม iPhone เธอเราต้องกลับไปเอาของแพง
ทิ้งได้เลย
เฮ้ย iPhone สิบเอ็ดเลยนะเธอ เธอเดี๋ยวก่อนโซนี่อะเธอ เราขอกลับไปเอากลับไปเอาซัมซุงเราคืนมาก่อนได้ไหมอะ โซนี่เอ็กพีเรียเธอ
หันกลับไปเอาสิ
โอเคกูไม่หันก็ได้ กูขอโทษ
อุ้ย
กูขอโทษได้ไหมอะ ก็เฮียแล้ว
อุ้ย ออกไม่ได้
เธอขอกอดหน่อยเธอขอกอดหน่อยไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมีเทียนมาหยิบเทียน
กูอยากได้ Sony Xperia กูคืน เฮ้ยตัวตัวอะไรอะ
อุ้ย
Sony Xperia กู
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
พายุเชื้อเราเราต้องเดินติดกำแพงว่ะเราว่า มันมัน
นายนำเลยนาย
มันกระซิบอะไรอยู่ข้างนะเฮ้ยตัวข้างหลังโอเคกูน้ำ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 รัวๆเลยกูน้ำรัวๆเลย
อุ้ยเทียนหาย
เธอเทียนเราหายอะเธอ
อันนี้สุดทางแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เทียนแต่นั้นเทียนจากพ่อแม่เราเลยนะเธอ เฮ้ยอะไรอะเธออยู่กับเราเธออย่าเดินสิเธอเราไม่ไหวแล้วเธอ ขาเราอ่อนเราถวยแล้วเธอ ไม่ทับตุ่มแล้ว เฮ้ยอย่ากรีดใส่
อะไรเนี่ย
ตกใจ อยู่จะมาก็มา
โอเคค่ะ drop เทียนทิ้งได้เลย
โอเคครับ
เธอ เรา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 ทิ้งยังโซที่เอ็กพีเรียแล้วตอนนี้เรายังต้องทิ้งเทียนอีกเหรอเธอ
ตอนนี้เราถึงด่านที่สองแล้วเหลือทั้งหมดอีกประมาณสองด่านเหลืออีกประมาณสองด่าน
มันมัน ไม่มีหมออะไรก่อนไหมอะ เธอเชื่อเชื่อเรานะ กลางป่ากลางเขาว่าเราก็แค่เดินกลับไป <laughs> มันไม่ให้กูออกอ่ะ
เข้าไปในบ้านแล้วในบ้านไม่น่ากลัวหรอก
เฮ้ยแต่บ้านมันน้อยอ่ะบ้านมันดูไม่ใหญ่โตเลยเนาะเนาะแบบเดียวก็ออกใช่ป่ะ
บ้านเราจะสวย
พิซซ่ามาส่งครับ เฮ้ยบ้านสวยว่ะ เราก้าวขาไม่ออกว่ะ
ทีนี้มันจะมีกระดาษอยู่ตรงโต๊ะให้ทุกคนหยิบขึ้นมามันเป็น quest ของด่านนี้
เราแล้วถ้าเราไม่หยิบมันจะเป็นไรปะ
ถ้าเราไม่หยิบเราก็จะเล่นด่านนี้ไม่จบ ทีนี้ก็สำหรับคนที่เล่นบน คอมนะคะ
You collect the list then stop E
กด E มันจะ เปิด quest ขึ้นมา
ไหนดิ Miss Future Ghost
อ่า quest แรกไปหา
Western of the Right อ๋อไปปิดแล้วเองปิดไฟเตียงเองไม่เป็นเหรอ
ใช่ อ่าฟิวเจอร์เป็นคนแก่ค่ะ เป็นคุณยายที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ ก็คือ
เอ้าคุณยายคุณยายก็เป็นภาระลูกหลานเกินนะบางทีอะ
จะเป็นอัมพาต อย่านะ ไปแล้วขึ้นไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ มีมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ แล้วเราต้องกดออกจากอ๋อกดกด E เขาบอกว่าชั้นสองเป็นชั้นที่อันตรายนะเธอ
มาเร็วสิ
สวัสดียาย ยายผมผมรักคุณยายมากเลยนะ ผมขออยู่กับคุณยายต่อไปอย่างนี้นานๆได้ป่ะยาย อ๋อเราเป็นแค่คนใช้ใช่ป่ะไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ป่ะ
เราเป็นคนที่ถูกจ้างให้มาดูแล
เออเราก็เป็นแค่คนใช้ไงเราเราไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกเนาะไม่มีตุ้งแชร์ตุ้งแชร์แฮ่ใช่ไหม
เปิดเพลงย่าง เปิดเพลงแล้วก็ขึ้นไปเช็คอีกรอบนึง
ไหนไหนเพลงอ๋อเพลง
คุณยาย
เราตาฝาดใช่ป่ะ
อุ้ย
ไหนบอกว่ายายแกทำอะไรไม่ค่อยจะได้ไง
ไม่มีอะไร
อ๋อเราตาฝาดจริงๆด้วย
คุณยายหายไปไหนอะ
เธอ
อ่ะขึ้นไปเช็คอีกรอบนึง
เราขอลงอ่างก่อนได้ปะเธอ ชิบหายติด รีสปอนได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย นี่กูช็อกตายแล้วอยู่สวรรค์แล้วใช่ไหมเนี่ย ดาวตกด้วย โอ้โหดาว เออ โอเค สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ See you again.